อินทนูมน อินทนูเสื้อราชการ <coughs> มน มีเคมีกาวรีดให้แน่นๆนะคะ แล้วก็จับดึงผ้าขึ้นมาตรงนี้ฟับ นี่ แล้วก็เนี่ยเปิดออกค่ะ เปิดผ้าออก ผ้ากับด้านเคมีกับผ้าก็ดึงมา อ่า เนี่ยเฉพาะด้านผ้าก็ดึงมา แล้วก็เอานิ้วโป้งอะนะดันตรงหัวมันลงไป อึบ อ่า แค่นี้ค่ะ ไม่ยากค่ะ พอมันโผล่มาด้านนี้แล้วมือด้านนี้ก็ช่วยเราช่วยกันดึงนะเนี่ย นี่คืออินทนู ที่ไหล่ของเสื้อราชการ นี่ค่ะ เห็นป่ะเอ่ย นะคะ สำคัญก็คือเคมีต้องรีดให้ติดให้แน่นค่ะ ได้ต้องใช้ได้ถี่นะคะ ใช้ได้ถี่แล้วก็เย็บให้มันมนๆไปกับเคมีค่ะ เนี่ยแล้วก็จับตรงนี้ค่ะ มือจิกเนื้อผ้าค่ะ ส่วนด้านนี้ก็มือจิกเคมีค่ะ แล้วก็เปิดออก เปิดออกเงี้ย เปิดช่องออก แล้วก็นิ้วโป้งเราก็ดันตรงเนี้ย ตรงโค้งๆเราเนี่ย สำคัญต้องรีดเคมีให้ติดค่ะ นี่เราก็ดันเนี่ยมือเนี่ย ดันเคมีลงไป เพราะว่าด้านมนอ่ะมันจะแคบ ด้านด้านฐานมันเนี่ยมันจะกว้างเนี่ย มันโผล่มาแล้วก็มือด้านนี้ช่วยดึงค่ะ มือด้านนี้ช่วยดึง ง่ายค่ะ ไม่ยากเลย ขอให้รีดติดแล้วก็เย็บให้มนแล้วกัน อย่าให้มันอ่าหักมุม ให้มันมนเนียนนะ แล้วก็ตัดผ้าอย่าเหลือเยอะนะ นี่ค่ะ เสร็จ อ่า เสร็จแล้วก็จะเย็บรอบ เย็บรอบก็ใช้ที่กั้นเย็บธรรมดาเคยลงให้ดูแล้วค่ะ เย็บรอบมันจะมีสองอย่างก็คืออ่าเย็บตะเข็บคู่หรือว่าเย็บอ่ารอบที่หนึ่งตีนผีนะคะ ง่ายค่ะ